สวัสดีครับ ผม Tanny เอง คนที่เล่นเกมประจำเรียกได้ว่ามือโปรของแท้เลย และนี่คือ poco x6 Pro มือถือเกมมิ่งที่มาพร้อมกล้องคุณภาพเยี่ยม กับดีไซน์ที่ทันสมัย ขอบบาง และน้ำหนักที่เบา ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมที่ภาพโหดขนาดไหน ก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนจนเฟรมเรทตก แถมนี้ confirm จะเล่น Genshin Impact ก็ลื่นจนบอสหัวแตก หรือ ROV เนี่ยก็จัด combo ไปเป็นชุด ส่วนสายวางแผนอย่าง TFT เนี่ยก็สบายหายห่วง เล่นเกมมาก็นานขนาดนี้ หัวไม่ร้อนเลย เอ้ยไม่ใช่ เล่นเกมมานานขนาดนี้ เครื่องอะไม่ร้อนเลย แต่หัวร้อน ตัวเครื่องเนี่ยยังมาพร้อมความจุแบตถึง 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมเทอร์โบชาร์จสูงถึง 67 วัตต์ ชาร์จไวมาก อีกอย่างนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายรูปมาก ด้วยเลนส์กล้องที่ให้มาถึง 3 ตัว ทั้งกล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล ultra wide 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับก็ให้ความละเอียดถึง 12 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว โอ้ สวยมากเลย และพบกับช่วง ขายตรงๆกับ poco x6 Pro ประสิทธิภาพระดับเรือธง ชิปเซ็ต Dimensity 8300 Ultra ที่ทำให้กล้องกับการเล่นเกมนั้นไหลลื่นสุดๆ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กับจอแสดงผล AMOLED อัตรา refresh สูงถึง 120 เฮิรตซ์ขนาดจอที่กว้างถึง 6.67 นิ้ว และน้ำหนักเครื่องที่เบา ที่สำคัญนั้นสแกนนิ้วบนหน้าจอได้ด้วย อุ๊ย ใครหล่อจังเลยอะ
และมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ กับ Early Bird Sale 11-18 มกราคม 2567 นะครับ กับ poco x6 Pro ที่ต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยลดจาก 13,990 บาท เหลือเพียง 11,290 บาทเท่านั้นที่ Lazada ที่เดียว และอย่าลืมนะครับว่าราคานี้เนี่ยเป็นราคาหลังจากใช้คูปองส่วนลด และคูปองเนี่ยมีจำนวนจำกัด ถ้าคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆพลาดไม่ได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบรุ่นนี้ในสเปคไหน อย่าลืมมาเม้นต์กันใต้คลิป และอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ